ก็สวัสดีคนที่กดพลาดคำดูด้วยครับผม ก็วันนี้ มาดูไอ้ไมค์TZเรานะฮะสั่งมาครับจากกลุ่ม นี่ก็สตาร์ทเครื่องบักสนิมบนเครื่องไว้ ถังยังไม่ได้ใส่เลย ไม่มีเวลา สั่งของมาแล้ว มาดูกันว่ามันจะ เป็นตามรูปที่เขาส่งมาหรือเปล่า ตามโพสต์ที่เขาขายไหมอันนี้ไมค์เก่าเรานะ มาดูไมค์ตัวใหม่เรา สั่งมา แกะดูกัน โอ้โหโหดโอ้โหโคตรโหดเลยเฮีย แกะดูดิเป็นยังไง คนเดียวตามเคย ลำบากตามเคย แบบนะ แกะยากชิบหายเลย ซื้อ มาว่าดูว่ามันจะเป็นยังไงนะ ได้มาในราคา250 บาทรวมส่ง ในการไหม เดี๋ยว แกะยากเหลือเกิน มาดูกันทุกคน นี่ออกมาละ250 บาท ก็ถือว่าโอเคใช้ได้นะ มาดูข้างหลังดิ ตัวยึดก็ ใช้ได้ ไม่มีปัญหาอะไร ทีนะเราจะยำใส่ตัวนี้ ผสมกัน ทำให้มันสมบูรณ์
ห้าเมตร
ไม่เอาหรอก
เอ๊ะ จ่าโดน
ก็มีหลอดไฟที่แตกนะ เราจะลองยำใส่ดูว่ามันจะ ใช้ได้ปกติไหม ตัวนี้ก็ไฟมาหมดนะแต่ ไม้มันจะเสียนิดนึงเข็มไม้ จะเสียนิดนึงนะตัวนี้ นี่สองตัว เดี๋ยวลองถอด ยำถอดอะไรดู มาเดี๋ยวเราจะเสียบดูเลยแล้วกัน ใช้ได้ไหม ตัวไม้นี่ ขอเสียบแป๊บหนึ่งนะ แป๊บขอวางกล้องแป๊บ เป็นหวัดด้วยเฮีย ได้การไหม มาทุกคนเสียบเสร็จแล้ว ตัดเครื่องดูกัน ติดหรือเปล่า เป็นหวัดโอ้ เอาเข้าไป โอเคใช้ได้นะ เดี๋ยว มานี่หน่อย อ่ะมาดีกว่า เอ้ย กระดิกอยู่นะ น้ำร้อนกระดิกอยู่นะ กดปุ๊บกระดิกอยู่นะร้อน โอเคใช้ได้ ได้การ250 บาท ฟังเสียงท่อหน่อยนะ ท่อ TZM ใส่ TZR ลายกระดกลายกระดก ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะขอบคุณฮะ